ช่วงวันวันพันกว่าเรื่อง โดย น้องทาม เย้ สวัสดีครับ <laughs> วันนี้น้องทามมีอะไรจะมาถามพ่อเลยครับลูก
แล้วทำไมคนต้องกลัวฟ้าผ่า
ใช่ ทำไม ต้องกลัวฟ้าผ่า มันน่ากลัวจริงๆเลย
ทำไมเป็นแบบนี้กัน
เอาขี้ตกใจอะเด็กทุกคนต้องตกใจฟ้าผ่า ครับ ฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า thunder นะครับ เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติซึ่งเกิดจากการเคลื่อนที่ของประจุอิเล็กตรอน ภายในก้อนเมฆระหว่างก้อนเมฆหรือก้อนเมฆลงสู่พื้นดินนะครับ เป็นแค่ปรากฏ ลูก มันมีประจุไฟฟ้าอยู่ในก้อนเมฆเข้าหากันตามรูปภาพนี้เลย หรือระหว่างก้อนเมฆหรือลงพื้น เพราะฉะนั้นพื้นก็อันตรายมันก็เลยกลายเป็นฟ้าผ่า ใช่ฟ้าร้องมันก็มีเสียง ฟ้าแลบมันก็คือระหว่างก้อนเมฆกับก้อนเมฆ ฟ้าผ่าก็ มาลงพื้นจากก้อนเมฆลงพื้นครับ พื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดฟ้าผ่าได้มากคือบริเวณแนวพาดผ่านของที่ราบมรสุมนะครับมีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่สูงเช่นเทือกเขาสันเขาและเนินเขาพื้นที่ราบก็มีโอกาสนะครับรวมถึงบริเวณติดทะเลเนื่องจากมีความชื้นสูงก่อให้เกิดฝนฟ้าคะนองได้ <laughs> ไม่ต้องกลัวหนูก็ตีกลองก็ตึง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 โป๊ะตึงตึงอยู่เนี่ย <laughs> ไม่ต้องกลัวนะครับมันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติอาจจะตกใจนิดหน่อยก็ค่อยๆปลอบกันนะครับ วิธีป้องกันตัวจากฟ้าผ่านะครับ <coughs> นี่ฟ้าผ่ามาทำไง 1. หลบในที่โล่งแจ้ง <coughs> ให้นั่งเข่าชันซุกเข่าแล้วก็ เขย่งเท้านะครับลดพื้นที่สัมผัสกับพื้นให้น้อยที่สุดนะครับห้ามนอนหลับเด็ดขาดเพราะกระแสไฟจะวิ่งผ่านพื้นได้นะครับ สัมผัสพื้นให้น้อยที่สุดนะครับ อย่ายืนใต้ต้นไม้สูงเพราะว่าเดี๋ยวฟ้าผ่าต้นไม้เราก็อันตรายไม่มีการใช้โทรศัพท์หรือร่มนะครับช่วงฝนตกอันตรายนะครับ ถ้ามีฟ้าคะนองห้ามใช้ร่มด้วยอันตรายถ้าหากอยู่ในอาคารต้องอยู่ห่างจากผนังประตูหรือ ให้ปิดกระจกนะครับให้มิดชิด <coughs> เลี่ยงการสัมผัสโลหะทุกชนิดนะครับ เลี่ยงการสัมผัสน้ำด้วยเพราะน้ำเป็นสื่อไฟฟ้าได้ อยู่ห่างจากเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ถอดสายนี่ต้องระวังนะครับ ทางที่ดีนอนกอดพ่อเหรอคะลูก <laughs> ครับ วิธีปฐมพยาบาลผู้ที่ถูกฟ้าผ่าเอาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวปฐมพยาบาลได้ 1. สังเกตว่าบริเวณนั้นยังมีฟ้าผ่าอยู่หรือเปล่าถ้ามีให้รีบเอาออกมาก่อนเลย 2. เราสามารถแตะตัว ผู้ถูกฟ้าผ่าได้ทันทีนะครับเนื่องจากคนถูกฟ้าผ่าไม่มีกระแสไฟ ไม่เหมือนกับไฟช็อตนะครับ 3. การปฐมพยาบาลเบื้องต้นทำได้เหมือนกันเลยก็คือล้างแผลแล้วก็รีบ ส่งโรงพยาบาลวีวอวีวอวีวอ
เอ้าทำไมแมวเป็นแบบ
แมวกลัวโดนฟ้าผ่ามาหรือเปล่า
นั้น
แมวก็เป็นแบบนี้แหละชอบกลัวเป็นประจำเลยอะลูกโถเอ้ย ครับ ทีนี้ เนื่องจากเด็กๆนะครับ ระวังนะครับเป็นโรคกลัวเสียงฟ้าร้อง Astraphobia คือความรู้สึกกลัวในขณะที่ได้ยินฟ้าร้องนะครับความรู้สึกที่เกิดขึ้นอย่างไม่มีเหตุผลอ้าว กลัวมากๆก็กลายเป็นโรคได้นะคะลูก พี่กระชายเป็นไรหรือเปล่า กลัวสิกลัวสิพี่กระชาย กลัวได้นะครับแต่อย่ากลัวเกินเหตุมันต้องมีเหตุมีผลนิดนึงครับ อาการของโรคกลัวฟ้าร้องที่เกินเหตุนะครับ 1 เกิดจากอาการกลัว ตัวสั่นเลยมีอาการเจ็บหน้าอกด้วย หายใจติดขัด ฝ่ามือมีเหงื่อออกขาชาหัวใจเต้นไวร้องไห้ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้คุ้นๆเลย รู้สึกต้องหลบซ่อนตัวในขณะมีเสียงฟ้าร้องพ่ออยู่ไหน <laughs> ครับมันกลัวได้แต่ถ้ากลัวเกินเหตุไปก็อาจจะกลายเป็นโรคนะครับก็ต้องเฝ้าระวังนะครับ ไม่ถึงขั้นแบบเจ็บหน้าอกหายใจติดขัดเหงื่อออกอะไรพวกนี้ก็ ปกติแหละเด็กทุกคนก็กลัวจริงไหมลูก หนูกลัวหนูทำไง กอดพ่อเบาๆก็พอ <laughs> ครับมันสังเกตคนรอบข้างนะครับพิกเลตก็กลัวพิกเลตก็เป็นขี้กลัวอย่างนี้แหละ ครับ สาเหตุที่ทำให้เกิดโรคกลัวเสียงฟ้าร้องนะครับ 1. ความทรงจำไม่ดีในวัยเด็กโอ้วัยเด็กนี่ฝังใจเลย 2. ความผิดปกติทางสมองหรือกลุ่มออทิสติกนี่เองโอ้เด็กพิเศษนะครับลูก 3. ได้รับอุบัติเหตุรุนแรงจนจำฝังใจไงโอ้ยเบนเทนก็ยังกลัวลูก
นี่คือใคร
เบนเทนหรือเปล่า
หรือเด็ก
เป็นเด็กถ้าเบนเทนก็ต้องมีนาฬิกานะลูก ใช่ป่ะ
ใช่
เด็กก็กลัวฟ้ามันจะฝังใจไม่ต้องฝังลูกโตดึงออกมา ครับ การรักษานะครับ ส่วนมากเป็นการบำบัดนะครับ หรือเป็นการทานยาช่วยลดอาการวิตกกังวลนะครับ หากรู้สึกมีอาการดังกล่าว
พี่ชิโก
ใช่ลูกก็เล่นกับปิกาจูนั่นแหละ หากมีอาการนะครับ แนะนำปรึกษาแพทย์ดีที่สุดนะครับแหมถ้าไม่ไหวก็ปรึกษาแพทย์ดีกว่า อาการไม่ดีขึ้นเลย ถ้าปลอบโยนแล้วไม่ค่อยโอเคโอเค ลูกปลอบแล้วโอเคนะ ปู่ อีโพนี่เล่นกับปิกาจูเลยเหรอลูก ครับสรุปทำไมต้องกลัวฟ้าร้องนะครับ เด็กเด็กกลัวเสียงดังเป็นเรื่องปกตินะครับเด็กก็ต้องขี้กลัวเป็นธรรมดานะครับ แต่ถ้าฝังใจมากไปก็ไม่ดี ผู้ปกครองควรปลอบนะครับ จนรู้สึก ปลอดภัย โอ้เด็กรู้สึกปลอดภัย แล้วก็พาเด็กๆไปดูฟ้าหลังฝน งดงามเสมอลูก บางทีมันก็กลายเป็นเสียงตดเฉยๆลูกปัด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 
แล้วทำไมลูกถึงงดเต้น
ลูกก็งงเป็นธรรมดานั่นแหละครับลูก โอเค คงได้สาระและบันเทิงประมาณแค่นี้นะครับลูก ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบา
บายบายอียอกับหมีภูมาช่วยไหม
ย มีปูกับทิกเกอร์ลูก <laughs> บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย ทำนะคะ
<laughs>